ไอ้เรื่อง tier สอง tier สามเนี่ย เป็นกรณีของสหภาพยุโรป ใช้องค์กรเอกชนเหล่านี้ใช้ในการกดดันประเทศที่กำลังพัฒนาเพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตัวเองต้องการ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์พอไทยไปเอียงฝั่งจีนมากขึ้นนะไปให้การสนับสนุนการช่วยเหลือจีนมากขึ้น ก็มีท่าทีจากฝั่งสหภาพยุโรปให้ลดเรื่องของการสิทธิ เรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเล่นงานประเทศไทยทันทีเลยนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มาสตาร์ทกันนะในภาคเช้าเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเรื่องโควิด สิบเก้า กำลังเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สถานการณ์ในประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศ ที่เกิดขึ้นที่อู่ฮั่น ที่มณฑลเหอเป่ย ก็ปรากฏว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะโรงพยาบาลถึงสิบสี่แห่งเนี่ย ได้เริ่มปิดแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขเพิ่มขึ้นเนี่ยมีน้อยลง ตอนนี้ จีนสามารถที่จะเอาอยู่และในประเทศจีนก็จีนประเมินว่าในช่วงเดือนเมษายน นะครับจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด นะครับแต่ที่กำลังบานปลายตอนนี้ปรากฏว่าเกิดขึ้นในสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นอิตาลี นะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไม่ว่าเยอรมนีกำลังเกิดโรคระบาดแล้วก็รวมถึงในตะวันออกกลางนะครับ ก็ในส่วนของตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียอิหร่าน กำลังเกิดการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะฟังแล้วอึ้งผู้ป่วยนะฮะโควิด สิบเก้า ในวอชิงตันเนี่ยอาจจะเพิ่มถึง หกหมื่นสี่พัน คนในระยะเวลา แปด สัปดาห์ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า เจนะครับอินสตรีนะครับผู้ว่ารัฐวอชิงตันเปิดเผยว่ากำลังพิจารณาใช้มาตรการต่างๆที่จำเป็นเพื่อป้องกันการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นะครับภายในรัฐแห่งนี้ ด้วยเชื่อว่าตัวเลขอาจจะแตะระดับ หกหมื่นสี่พัน คนภายใน แปด สัปดาห์หากไม่ดำเนินการอย่างจริงจังฮะ อินซูลีนะครับบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาบอกกับเขาว่ามีความเป็นไปได้ในปัจจุบันที่จะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวอชิงตันสูงราวๆ ห้าร้อยถึง สองหมื่น คน และด้วยอัตราการแพร่ระบาดของโรคทางเดินหายใจติดต่อง่ายตัวเลขของผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มเป็นห้าทุกๆ ห้าถึงแปด วัน นะครับจนถึงตอนนี้วอชิงตันยืนยันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนในนั้นเสียชีวิต ยี่สิบสาม รายแต่พวกผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่แท้จริงอาจจะสูงกว่านี้มากไม่ว่าจะเป็น ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน ในวันนี้มันจะมุ่งสู่จำนวนมหาศาลอย่างรวดเร็ว นะครับ นี่คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็เอาไม่อยู่ ตลาดหุ้น นะครับตลาดทองสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เข้าสู่สภาวะผันผวนน้ำมันก็พุ่งดาวโจนส์ก็ฟื้นแรงพันจุดนะครับทรัมป์เคลื่อนไหวช่วยเหลือบริษัทพลังงาน สำนักข่าวรอยเตอร์กับ เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันพุ่งแรงนะครับหนึ่งวันหลังจากที่ร่วงหนักสุดในรอบ สามสิบ ปีท่ามกลางความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจและการช่วยเหลือพลังงานปัจจัยดันสู่วอลล์สตรีทฟื้นตัวเร็วกว่า หนึ่งพัน จุดขณะที่ทองคำปิดลบนะครับ นักลงทุนคลาย ความต้องการสินทรัพย์เสี่ยงต่ำที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนจู่ๆก็ ปรากฏว่าจี้สหรัฐอเมริกาให้ลดระดับประเทศไทยฮะเรื่องของ tier นะกลับมาสู่ tier สองจาก tier สามนะครับเฝ้าระวังในรายงานการค้ามนุษย์ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าองค์กรสิทธิแรงงานเรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกาลดระดับประเทศไทยเนื่องจากรายงานการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันยี่สิบ โดยอ้างว่าประเทศไทยไม่ได้ดำเนินการความคืบหน้าในการปกป้องแรงงานภาคประมงและสิ่งทอ นะครับไทยซีฟู้ดเวิร์ดิ้งกรุ๊ปนะครับซึ่งมีผลประกอบการด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนแรงงานและสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมนะครับเกือบ หกสิบ กลุ่มนะครับ ที่ร่วมกันทำงานยับยั้งการบังคับใช้แรงงานในอุตสาหกรรมประมงของไทยระบุว่ารัฐบาลไทยไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในรูปแบบที่รุนแรงไทยยังคงเป็นประเทศที่ ที่แรงงานถูกล่วงละเมิดและฉกฉวยผลประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในสังคมประมงและสิ่งทอ นะครับผู้อำนวยการ International นะครับ Labor Rights Forum นะครับในกรุงวอชิงตันซึ่งเป็นสมาชิกของ เอส ดับเบิลยู จี ได้มีการระบุแบบนั้นนะครับบอกว่า สี่ ปีที่แล้วนะ จัดอันดับไทยไว้ tier สองและก็รายงานการประเมินการค้ามนุษย์เนี่ยก็ระบุว่าไทยได้เพิ่มความพยายามอย่างมีนัยสำคัญในการต่อต้าน อาชญากรรมประเภทนี้ อย่างไรก็ตาม เอส ดับเบิลยู จี ได้เผยแพร่การเรียกร้องนะครับให้สหรัฐอเมริกาลดระดับไทยลงอยู่ที่ tier สองนะฮะจากเดิมขึ้นเป็น tier สามให้เฝ้าระวัง ซึ่งหมายถึงกลุ่มประเทศที่ไม่ได้มาตรฐานขั้นต่ำในการขจัดการค้ามนุษย์และสมควรถูกจับตามองเป็นพิเศษนะซึ่งไอ้เรื่อง tier สอง tier สามเนี่ย เป็นกรณีของสหภาพยุโรป ใช้องค์กรเอกชนเหล่านี้ใช้ในการกดดันประเทศที่กำลังพัฒนาเพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตัวเองต้องการนี่ก็เป็นปรากฏการณ์พอไทยไปเอียงฝั่งจีนมากขึ้นนะไปให้การสนับสนุนการช่วยเหลือจีนมากขึ้นก็มีท่าทีจากฝั่งสหภาพยุโรปให้ลดเรื่องของการสิทธิ เรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเล่นงานประเทศไทยทันทีเลยนะ เวลาบริหารประเทศเนี่ยต้องยืนบนเรียก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจถ้าขาดสมดุลของอำนาจเมื่อไหร่ปรากฏการณ์เช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นทันที ในขณะที่เกาหลีใต้ ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสเกาหลีใต้พุ่งเป็นสองร้อยสี่สิบสองรายนะครับลดลงต่อเนื่องสิบเอ็ดวันติด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นะครับ สองร้อยสี่สิบสองวันหลังเจ้าที่ทำการคัดกรองนะครับพนักงานหลายร้อยคนใน call center รายหนึ่งนะครับซึ่งมีการเผยแพร่การ กระจายของโควิด สิบเก้า ท่ามกลาง นะครับสถานการณ์ที่ยังคงเฝ้าระวังกับผู้ติดเชื้อในแดนโสมขาวมีแนวโน้มจะลดลงต่างอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะเวลา สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาในอินโดนีเซีย นะครับปรากฏว่าเรื่องของฟอร์มูล่าวัน นะฟอร์มูล่า อี นะในแดน กาตาร์เลี่ยงไวรัสระบาด สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าอินโดนีเซียเลื่อนการแข่งขันฟอร์มูล่า อี นะในกรุงจาการ์ตาเนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา คณะผู้จัดก็บอกแบบนั้นนะในบางประเทศก็จัดฟอร์มูล่าวันไปแต่ก็จัดแบบไม่มีคนดู นะครับในขณะที่มหาเทโมฮัมหมัด ลงนายกรัฐมนตรีใหม่ฮะปรงฮะบอกว่านายกรัฐมนตรีใหม่ มูดิน รอดโหวตไม่ไว้วางใจแน่นอน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรี มูยินดินนะครับยัสซินของมาเลเซียนะครับรอดพ้น จะรอดพ้นจากการลงมติ ไม่ไว้วางใจในรัฐสภาอดีตนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดกล่าวในการสัมภาษณ์ มหาเทซึ่งเป็นนักการเมืองนะครับที่มีประสบการณ์วัย เก้าสิบสี่ ปีนะครับบริหารประเทศนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสาม นะครับ และได้พลิกล็อกกลับมาสู่อำนาจอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด ด้วยการเอาชนะกลุ่มพันธมิตรที่กลุ่มบังเหียนประเทศยาวนาน หกสิบ ปี ซึ่งกลุ่มนี้นะซึ่งเขาเคยเป็นผู้นำในฐานะนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีล่าสุดก็จบลงด้วยการลาออกอย่างกระทันหันในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หนึ่งวันหลังจากพันธมิตรร่วมรัฐบาลนะครับบางส่วนถูก เจอว่าได้นัดคุยกับศัตรูของเขามหาเทกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์มาเลเซียนะครับว่าซินนาฮาเรีย ว่าเขาได้คุมเสียงส่วนมากในสภาอีกแล้วหลังจากที่สนับสนุนบางส่วนทิ้งเขาไปร่วมกับ ฝ่ายของมูยินดีเราเคยมีมากว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ที่นั่งนะครับ แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะครับเขากล่าวว่าและ โหวตไม่ไว้วางใจว่ามันจะไม่สำเร็จนั่นเพราะว่าคนของผมไปเข้ากับฝั่งเขานะมหาเทจำเป็นจะต้องมีเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคนในสภาล่าง เพื่อชนะการโหวตครั้งนี้นะครับกลุ่มแนวร่วมปากาตันฮาราปันของพวกเขานะซึ่งมีอดีตคู่แข่งอย่างอันวาอิบราฮิมร่วมอยู่ด้วยปราศัยว่าจะเปิดโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อมีการเปิดการประชุมในวันที่เก้ามีนาคม อย่างไรก็ตามมูยินดีได้เลื่อนการเปิดประชุมสภาออกไป สองเดือนนะครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในมาเลเซียในช่วงนี้ไม่กี่วันก็ทำให้เห็นกลุ่มเก่ากลับมาทวงอำนาจอีกครั้งนะยุนดินก็ มูยินดิน เป็นอดีต <coughs> นะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในคณะของมหาเทโมฮัมหมัด และจับมือกับอดีตรัฐบาลเก่าอันโนนะครับ ซึ่งแพ้การเลือกตั้งในปี สองพันสิบแปด และพรรคอิสลามิสต์ พี เอ เอส นะครับจัดตั้งพรรครัฐบาลใหม่สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลสุลต่านนะครับอาหมัดซานนะครับทรงแต่งตั้ง มูยินดีเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับโดยตรัสว่ามูยินดีน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกมากที่สุดนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซียนะซึ่งดูท่าแล้วก็จะเกิดความวุ่นวาย นะครับเรื่อง โควิด สิบเก้า นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษปรากฏว่างานนี้ติดไวรัสโคโรนาหวั่นเชื้อแพร่ระบาดในคณะรัฐมนตรี สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่า นาดินคอรีฮะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษนะครับแถลงยืนยันว่าเธอติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สร้างความกังวลนะครับว่าอาจจะมีบุคคลในรัฐบาลอื่นๆได้รับเชื้อเช่นกันโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ภาค การเดินทางเนี่ยในธุรกิจทั่วโลกเสียหาย รายได้นะเสียรายได้ไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าการเดินทางภาคการเดินทางอุตสาหกรรมนะครับ <coughs> ธุรกิจทั่วโลกคาดว่าจะเสียหายรายได้ประมาณ แปดจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ยี่สิบห้า ล้านล้านบาทนะขออภัยโดยจีนคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของความสูญเสียทั้งหมด ในขณะที่บริษัทต่างๆระงับแผนเดินทางเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสมาคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ระบุนะบอกว่าความเสียหายจะมากถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว ในขณะที่ออสซี่จัดงบ ห หนึ่งจุดหก พันล้าน สู้โควิด สิบเก้า ห้ามคนเดินทางจากอิตาลีเข้าประเทศ นะครับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่ารัฐบาลของออสเตรเลียนะครับสั่งห้ามผู้เดินทางจากอิตาลี เข้าประเทศของตนเอง พร้อมจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้ในการทำสงครามต่อต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับยังคุมไม่ได้ฮะ พุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยราย นะครับในขณะที่จีนก็มีการอนุญาตให้บริษัทในอู่ฮั่นนะฮะที่เป็นต้นกำเนิดของโควิด สิบเก้า ทำงานได้นะครับหลังผู้ติดเชื้อใหม่ ลดลง สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าจีนประกาศว่าบริษัทสำคัญสำคัญจะได้รับอนุญาตให้กลับมาทำงานอีกครั้งในเมืองอู่ฮั่น ต้นตอของการแพร่ระบาดของไวรัสนะครับโคโรนาในอีก สัญญาณบ่งชี้ว่าทางการมีความเชื่อมั่นว่าเมืองนี้จะสามารถเอาชนะการแพร่ระบาดได้ นะครับในขณะที่ ปรากฏการณ์สุดช็อก นะครับภรรยาอิตาลี ติดอยู่กับศพสามีในอพาร์ตเมนต์นะตอนนี้ก็ยอดพุ่งอยู่ที่หกร้อยสามสิบเอ็ดรายฮิตนะข้อศอกบัมมาแรง Google สั่งพนักงานนะ พักทำการทำงานจากที่ทำงานนะไปทำงานที่บ้านแทนหลังสหรัฐอเมริกาเนี่ยติดเชื้อนับพันคน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสุดช็อกการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลามไปทั่วโลกนะครับเวลานี้ล่าสุดสหรัฐมีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งพัน คน เสียชีวิตถึง สามสิบเอ็ด นะครับส่วนอิตาลีมีผู้เสียชีวิตนอกประเทศมากที่สุดนะครับหกร้อยสามสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนแล้วก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อภรรยาอิตาลี ติดอยู่กับศพสามีที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ภายในอพาร์ตเมนต์ส่วนอิหร่านมีผู้เสียชีวิตอยู่ สองร้อยสิบเก้า คนและติดเชื้อ แปดพันสี่สิบสอง คนนะครับยอดเสียชีวิตรวมทั่วโลกอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม และติดเชื้อรวมทั้งโลกเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดกระแสฮิตข้อศอกบัมนะฮะแทนการจับมือฮะ รวมถึงนายกรัฐมนตรีนิวยอร์กนายกเทศมนตรีฮะนิวยอร์กบินดอร์บราซิโอ นะครับ บริษัท Google ก็ออกคำสั่งด่วนให้พนักงานในทวีปอเมริกาเหนือทำงานจากบ้าน นะครับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ รายงานจำนวนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าเป็นวิกฤตร้ายแรงในอิตาลีทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงสุดนอกประเทศ หกร้อยสามสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย พบว่าสามีภรรยาชาวอิตาลีนะครับรายหนึ่งต้องติดอยู่กับศพของสามีตัวเองที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากนะครับ ไม่สามารถเดินทางออกมาภายนอกได้เหตุผลจากถูกกัก โรค นะครับ นายกรัฐมนตรีเมืองเรตโตฟานโตสปิริโตนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น นะทั้งนี้ก็พบว่าสามีของผู้หญิงรายนี้ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อก่อนหน้านี้และเสียชีวิตลง นะครับ ใช่เป็นเรื่องจริงเธอกำลังอยู่ร่วมกับศพ นะฮะและทางเราไม่สามารถที่จะนำเธอออกมาได้จนกว่าจะถึงเช้าวันพุธนะเขาก็ยืนยันตามกระบวนการการกักโรค สั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ศพของผู้เสียชีวิต และกล่าวเสริมว่าช่างเป็นความโชคร้ายนะครับที่เรามีกระบวนการต้องปฏิบัติตามทั้งนี้นายกรัฐมนตรีชี้ว่าสามีผู้ตายปฏิเสธที่จะถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อทำการรักษาจนเป็นเหตุให้เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับกำลังระบาดมากในอิตาลี กำลังระบาดมากในสหรัฐอเมริกาหลายรัฐจำไม่ผิด สี่ถึงสิบเอ็ด มลรัฐในสหรัฐอเมริกาเริ่มประกาศสภาวะฉุกเฉินนะครับที่เกิดขึ้น เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับท่านผู้ชมคอยดูแล้วกันนะฮะประมาณใกล้ๆเดือนพฤศจิกายนประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ นะพฤศจิกายนคือก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมจะเริ่มเข้าใจ เริ่มเห็นที่มาที่ไปนะครับว่าเรื่องของสงครามทางการค้าและสงครามไวรัสใครเป็นผู้บงการทำไมผมกล้าพูดแบบนั้นเพราะในสหรัฐอเมริกาจะมีการต่อสู้ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีระหว่างโจไบเดน กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแน่นอนนะแต่ละฝ่ายก็จะต้องเอาไม้เด็ดฮะ สิ่งที่สำคัญสำคัญที่ทำให้ประเทศเสียหายจากสภาวะเศรษฐกิจจากสงครามทางการค้าและเรื่องของสงครามไวรัสที่ทำประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาได้รับความเสียหายและมีผู้คนล้มป่วย และได้รับบาดเจ็บแล้วก็ ล้มตายเนี่ยจำนวนมากนะครับเรื่องนี้ท่านผู้ชมคอยดูแล้วกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจะมีการเปิดโปงในที่สุดและเราจะเริ่มรู้ทันทีว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องของใครกันแน่อยู่เบื้องหลังเรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน